ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาน้องไอติมนะคะน้องไอติมงวดนี้เพิ่นหยิบลอตเตอรี่แล้วนะคะ แล้วเพิ่นก็เขียนเลขบอกพ่อเพิ่นว่าเลขจะออกตัวนี้นะคะ จะออกตัวนี้ออกตัวใดหยิบลอตเตอรี่เป็นเลขตัวใดนะคะ จะพาไปชมนำกันนะคะ
ดีครับ
เดี๋ยวน้องไอติมจะจับลอตเตอรี่ให้
เดี๋ยว
งวดนี้เป็นงวดแรกของปี เป็นงวดแรกของปีหกเจ็ดอีหล่าเอาแม่นๆได้อลูกเด้อเอาตัวที่จะออกนะคะ
ฟังฟัง ทำดีๆเบิ่งดูตัวงาม
เป็นกำลังหาอยู่เด้อพี่น้อง
ในปากเงียบๆเด้อ
ตัวนี้มันบ่ลูกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำได้มา
เปิดให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
สามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยสามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งออกรางวัลใดลูก
ส่วนโตที่โตมันจับได้ในตอนไปวัด
น้องไอติมออกรางวัลใดลูก ออกบ่
จ้า
พยักหน้าออกออกไหม
ไหนตาดูหน่อยสิ
ออกจ้าตัว
ลูก
จ้า
สามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งในนี่มีรางวัลอีกบ่ลูก มีรางวัลไหนแน่อยู่ในนี่
จับมาชุดแรกก็คือเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับสามสามแปด
จับใบเดียวไปเลยพี่น้องพยักหน้านะคะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวจัง
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ
จะไปสัมภาษณ์แม่น้องไอติมนะคะ ว่าเพิ่นเขียนให้พ่อเพิ่นเป็นตัวใดนะคะ ตัวเดียวกันบ่นะคะ
เพิ่นเขียนแล้วบ่
เพิ่นเขียนให้พ่อเพิ่นอยู่ แต่ว่าเราจะไปสัมภาษณ์แม่เพิ่นนำว่าเพิ่นเขียนให้เป็นตัวใดนะคะ
ไปเพิ่นเด้อนั่ง แม่นี่เขาเขียนได้บ่
อย่าไปเสียงดัง
สามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะคนขายได้ตัวใดมาเนี่ยพอวิทย์พอวิทย์
เฮ้ยมีแต่เหล็กข่อยก็บ่ได้หยังมีแต่เหล็กนอตตี้เขาเอาหมดน่ะ
อ๋อ
รักเก่านี่เห็นบ่ อืม ผมนั่นเห็นบ่ได้สอง
มาคำคำมืดมืดเด้อพี่น้องต้องเปิดแฟลชถ่ายเหลี่ยมตาจักหน่อย <laughs> มาเพื่อสิฮอดคำคำอันแม่น้องไอติม คือได้ยินข่าวว่าอันน้องน้องไอติมเขียนเลขให้พ่อเพิ่นบ่คะ
แม่น
เพิ่นเว้าจั่งใดเพิ่นจังเขียนให้
เพิ่นก็เล่นนำกันกับพ่อเพิ่นอยู่ในห้องเพิ่นว่าพ่อจ๋าสิเอาเลขบ่คันสิเอาอีหล่าน่ะสิเขียนให้พ่อเพิ่นเลยว่าเอาเพิ่นเลยเขียน
อืม ปกติพ่อเพิ่นเป็นคนบ่มักเลขบ่แม่นบ่แม่ก็บ่มักพ่อก็บ่มักเพิ่นคิดเพิ่นเคยเขียนให้บ่ปกติแล้ว
แม่นจ้ะ จ้ะ ก็เคยอยู่จ้ะ
เคยเขียนให้พ่ออยู่
แม่นเขียน
แล้วถูกบ่
ถือจ้ะเขียนตอนสี่สี่แม่นจ้ะว่าสี่สี่เพิ่นเขียนให้
แต่โดนๆ อ๋องวดสี่สี่เขียนให้ อ่าสี่สี่งวดพุ่นได้บ่แม่นงวดที่ผ่านมาโอเค
จ้ะ
คิดจั่งใดน้อจังถามว่าจะเขียนให้ถามแต่มื้อใดนี่ค่ะ
หลายมื้อแล้วจ้ะ
อืมเพราะว่าอนนทิยาที่รู้นี่เบิ่งในคลิปน่ะรวยว่าน้องไอติมเขียนเลขให้พ่อ
ค่ะ ค่ะ
เขียนให้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเพิ่นเขียนจากโตครับ
เขียนสี่โตวจ้ะ
เขียนสี่โต
อืม
มีมีตัวใดแน่ครับ
เขียนสี่ตัว เดี๋ยวหนูก็จำบ่ได้แต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่สามสองสี่
สามสองสี่แปดบ่ฮะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะซูม
สามสองสี่แปด
ยุงกัด
อืมสามสองสี่แปด
แม่นจ้ะ
มันเหลื่อม
สามสองสี่แปด
อ่ะจดใส่สมุดจดใส่สมุดสามสองสี่แปด
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเว้าว่าจั่งใดแหน่
อ่า
เพิ่นเพิ่นเขียนพอเพิ่นเลยว่าเอาคือเขียนหลายตัวแท้มันสิออกตัวใดเพิ่นเลยว่าเอ้าอีหล่าก็เขียนลูกศรอยู่นั่นเด้มันก็สิออกอยู่ตรงกลางลูกศรนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเขียนลูกศร
อืมตรงกลาง
อืม
ไว้
ลูกศรนี่เพิ่น
สองสี่
สองสองสี
ลงใส่ สองสี่
่
ลูกศรของเพิ่นลงใส่สองสี่
อย่างนี้ดีกว่า
ได้ขอเบิ่งใกล้ๆนะครับสามสองสี่แปดนะครับ
อืม
ต้องเบิ่งให้ถือเหลี่ยมนี่น้องไอติมเพิ่นเขียนให้พ่อเพิ่นด้วยครับเด้อ
แล้วเพิ่นเฮ็ดลูกศรให้ตรงกลางเนาะ
แม่นจ้ะ
นะหายแล้ว ได้แล้วทักพี่กันแล้วแล้ว
อืม
อืมเดี๋ยวให้นนทิยาเขียนใส่สมุดนะครับไม่ค่อยชัดเจนดี
เพราะว่าเอาทั้งลอตเตอรี่เอาทั้งอันนี้เลยเนาะลุงมันจะง่าย
แมนจะค่อยง่าย
เพราะว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ว่าหั่น
แม่ว่าอันนี้ของใคร
ตอนแม่น้องไอติมมัดอวนอยู่ข้างในแต่ว่านนทิยาให้น้องไอติมจับลอตเตอรี่ให้เพิ่นก็จับออกมาชุดหนึ่งนะคะ นะคะเราจะวางแบบนี้จะได้ถ่ายง่ายๆนะคะ
เอาวางใส่พี่เลยอ้าว เอามาที่นี่
เอา
แคปเอาด้วยครับเด้อ
เอาตามเอาตามที่แม่เพิ่นเว้าเนาะเพิ่นว่าน้องไอติมเขียนเลขให้พ่อเพิ่นเป็นสามสองสี่แปดพ่อเพิ่นเลยบอกว่าคือเขียนหลายแท้สิออกตัวใดเพิ่นบอกว่าจะออกตัวที่เพิ่นสี่เฮ็ดลูกศรสี่ให้คือตรงสองสี่มันบ่แม่
แม่นจ้ะ
นะคะ
อันนี้
อ่ะเพิ่นเพิ่นก็สี่ออกตัวไห้น
อันนี กับ
นะคะ
อยากจะกัน
แต่ว่า
ตอนนั้นหนู
สลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่คือเพิ่นจับสามสามแปด
ตอนนั้นหนู หนูทำตรงหนูตรงอันนี้แล้วก็อันนี้
เจ็ดศูนย์หนึ่ง อืมเพิ่นก็ยังย้ำสองสี่อยู่พี่น้องเด้อ
อืม บอกสองสี่สี่สอง
เขาเขียนแยกออกมาบ่เนี่ยลุงเพิ่นคือสี่แต่สองสี่เนี่ยเขาเขียนแยกออกมาบ่สองสี่เนี่ย
ฮะ แยกอยู่บ่
เอาแล้วแต่ติ
เอาบ่แยกก็ได้เพอเพิ่นซี่บอกแล้ว เอฟ ซี กับคงสิเห็นคือกันนะครับ
อืม
สองสี่สี่สองแต่ว่าเพิ่นซี่ลงเลขสี่ก่อนนี่จะค่อยซี่มาเลขสอง
แม่นมื้อนั้นเพิ่นก็สี่เลขสี่คือกัน
อืม
แล้วมันสิออกตัวนี้กับตัวนี้เพิ่นว่า
งวดที่
แสดงว่าตัวนี้สิเป็นหลักสิบก็เป็นได้เด้อเนี่ย
อีหล่าเขียนเขียนลูกศรเพิ่นว่า
อื
อืม
อีหล่าก็เขียนลูกศรอะไรแล้วมันสิออกตัวนี้กับตัวนี้เพิ่นว่า
ม อ่าสิออกตัวนี้ก็ตัวนี้แล้วสิเขียนให้เพิ่นสี่ย้ำอยู่แต่สองสี่สี่สองเลข
ตรงกลางเพิ่นว่า
มีปากกาแดงนะครับเด้อ
เพิ่นเขียนให้เป็นเลขสี่โตเพิ่นเขียนให้สามสองสี่แปดถามว่าสิออกตัวใดเขียนให้หลายตัวเพิ่นบัดสี่ไปตรงสี่สองสองสี่ย้ำไปย้ำมาก็เลยเขียนให้นะคะ แต่ว่าเลขลอตเตอรี่เพิ่นจับให้เป็นสามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ
เพิ่นเน้นสี่สองนะครับเด้อสี่สองสองสี่เลขที่เพิ่นเขียนนะครับแต่ว่าเลขจับลอตเตอรี่ของเพิ่นนี่คือสามสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเอาขอบคุณแม่น้องไอติมในไลน์นะครับเด้อเดี๋ยว
เอฟ ซีโชคหมานนำเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นล่อให้พ่อน้อยติมมารับมันบ่ค่ะ
ตัวเลข ของน้องเพิ่นมาให้เบิ่ง
ขี่มอไซค์ไปเองจ้ะ
เอ้า
โอ้ไปส่งเอง
กลับเอง
อืม
แม่นจ้ะเพิ่นสิไปขี่มอไซค์
ของเพิ่นบ่ได้มารับ อ้าวให้ เอฟ ซี ส่งหมานำเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกของปีนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ